สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม ต่อแสบงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้ครับเป็นพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ยเพิ่งได้มาวันนี้นะครับเนี่ยสดๆร้อนๆครับท่านไปซื้อของในรังทอนมาก็ได้แบบนี้มาแล้วครับท่านเหรียญพระเศียรใหญ่ เหรียญนี้นะครับ ก็สวยงามเอาการนะครับเนี่ยคมชัดเจ๋วมากครับท่านเหรียญนี้จะติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่แล้วผมพี่กลับไปให้ดูนะครับ และเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่รอแป๊บหนึ่งนะครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับคิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย เหรียญนี้นะครับคมชัดเจ๋วมากครับสำหรับบรมรูปองค์ท่านครับสุดยอดจริงครับท่าน มาดูขอบเฟืองนี้กว่าครับเป็นไงครับเหรียญนี้โอ้โหครับสุดยอดครับท่าน ไม่มีรอยบุบรอยบี้อะไรให้มากมายเลยครับแทบจะไม่เห็นเลยด้วยซ้ำครับเนี่ยดูใกล้ไปดีกว่าครับนี่ครับไม่มีเลยนะครับ สุดยอดครับเหรียญนี้สวยงามมากครับเอาการจริงๆครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับนี่ครับด้านหลังครับ ประเทศไทยครับอักษรเบรลครับ อักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการสายตานะครับท่านมีอยู่สี่ตัวนะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับท่าน สองห้าห้าแปดนะครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามตามลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนักกิด แปดจุดห้ากรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดล้านพอดิบพอดีครับท่าน เก้าสิบเอ็ดล้านพอดิบพอดีครับท่านเก้าสิบเอ็ดล้านเลยนะครับสำหรับปีสองห้า ห้าแปดนี้นะครับท่านเก้าสิบเอ็ดล้านนะครับ ในระดับ ยู เอ็น ซี นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ ห้าสิบบาทครับท่าน ตั้งเก้าสิบเอ็ดล้านในห้าสิบบาทก็สูงแล้วนะครับสำหรับ ยู เอ็น ซี นะครับ แต่ว่า เหรียญที่ผ่านการใช้เนี่ยนะครับเท่าไหร่ครับตกอยู่ที่สิบห้าบาทถึงยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ